สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักหมวกนะคะใครที่กำลังหาหมวกลายสวยๆไว้ถักไปถวายพระหรือใส่เองถักถวายแม่ชีหรือว่าถักบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะขอแนะนำลายนี้เลยนะคะเป็นลายที่ออกมาถักออกมาแล้วสวยงามมากๆสำหรับหมวกใบนี้นกใช้ไหมคอตตอนดีนี่4พายในการถักนะคะมือใหม่หัดถักลองมาถักตามกันรับรองว่าได้ใส่แน่นอนนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะและถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้านนกมีมาจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดทุกๆวันอังคารเวลา 10 โมงถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมคอตตอน4พายหรือไหมดีนี่เพื่อนๆจะใช้ม้วนยาวหรือม้วนสั้นก็ได้นะคะถักออกมาในรูปแบบเดียวกันเหมือนกันนะคะนกใช้อยู่ประมาณ2ม้วนครึ่งโครเชต์เบอร์ 4/0 ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักขอบหมวกขึ้นไปนกใช้โครเชต์เบอร์ 4/0 ในการถักเราจะถักโซ่ทั้งหมด10โซ่ จากนั้นถักโซ่ขึ้น2ถักพอคอ พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ ลงในหลักสุดท้าย แล้วดึงลูดออกทั้ง3ห่วง ถักจนสุดแถวเราถักเก็บปลายไหมแบบนี้ไปด้วยนะคะ มันจะได้ทั้งหมด11หลักรวมกับ โซ่ขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ขอบที่มันใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มหลักได้ แถวต่อไปถักโซ่ขึ้น2แล้วพลิกกลับ เราจะถักแบบนี้นะคะ ทิ่มหัวเข็มลงไปงัดขึ้น มันจะได้10จากนั้นหลักที่11เกี่ยวตรงโซ่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ดึงขึ้น พอขึ้นแถวต่อไปถักโซ่2พลิกกลับ ถักในรูปแบบเดิมนะคะ ทิ่มหัวเข็มลงไปตรงช่องแรกหลักแรกตรงนี้แล้วก็งัดขึ้น10หลักที่11ดันโซ่ด้านข้างถักลงไปตรงนี้นะคะหลักที่11เหมือนเดิม เราจะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ตามขนาดของรอบหัวของแต่ละคนนะคะของนกถักทั้งหมด69แถวเราก็ถักพลิกกลับไปมาแบบนี้แล้วเอามาวัดกับรอบหัวเรานะคะว่าเราต้องการไซส์ไหน จากนั้นเราจะถักเลื่อนห่วง ให้ชิ้นงานมันติดกันคล้องกันเป็นวงกลมนะคะ เกี่ยวห่วงลอดมาอีกข้างหนึ่งแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งจากนั้น ถักเลื่อนห่วงเกี่ยวเอาเส้นด้านนอกนะคะ พอสุดท้ายเราก็จะลงตรงโซ่ด้านข้าง แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง จากนั้น ถักโซ่หนึ่ง แล้วเราจะถัก X วนรอบขอบหมวกนะคะ ในหนึ่งช่องถักลงไป 2x ช่องแนวตั้งแบบนี้นะคะถักลงไป ช่องละ 2x พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวติดกับหลักแรก ต่อไปเราจะถักลายหมวกขึ้นไป หลังจากที่เราถักเลื่อนห่วงถักโซ่2บวกโซ่ตรงกลางอีก2เป็น4แล้วถักพอคอลงตรงหลักที่เราขึ้นโซ่ พอคอจะดึงไม่ยาวนะคะ จากนั้น รูดออกทั้ง3ห่วง ถักโซ่2เว้นไว้3หลัก1 2 3ถัก x 1โซ่2เว้น3 1 2 3ถักพอคอ1โซ่2พอคอ1โซ่2เว้น3แล้วก็ x 1เราก็จะถักแบบนี้จนครบรอบ เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะมาจนถึงจุดเริ่มต้นพอมาถึงจุดเริ่มต้นบางทีรอบหัวของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะเราจะแอบลักไก่ในช่วงสุดท้ายปกติตรงนี้เราจะเว้นไว้3หลัก1 2 3ตรงด้านข้างนะคะแต่ตรงนี้หลักมันจะเกินข้างละ1หลักเราก็แอบลักไก่ไปเลยนะคะ จาก เว้น3หลักก็เป็น1 2 3 4ก็เว้นตรงนี้ ในแถวแรกนะคะ แถวต่อๆไปมันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ข้างนี้อาจจะมี4หลักก็ไม่เป็นไรนะคะจากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่2 1 2มันก็จะได้แถวที่1แบบนี้นะคะให้ลายมันตรงกันถ้าเริ่ม V มันก็จะจบ X แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่2ถักโซ่3แล้วถักแบบนี้นะคะเกี่ยวตรงนี้ตรงโซ่2ตรงนี้3ครั้ง1 2 3ปลดออก2ให้เหลือ2ห่วง ทำเป็นเม็ดข้าวโพดจากนั้นถักพอ1คอลงไปในห่วง ตรงกลางทั้งหมด7หลัก จากนั้นถักเม็ดข้าวโพด ตรงตำแหน่ง แถวล่างนะคะอีกข้างหนึ่ง เกี่ยวไหม3ครั้ง ก็จะได้ออกมาเป็นพัดแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะข้ามไปอีก ตัว V ถัดไปนะคะ ถักเม็ดข้าวโพดก่อน เม็ดข้าวโพดเกี่ยวไหม3ครั้ง ถักพอ1คอลงในห่วง ตรงกลาง7หลักเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นทำเม็ดข้าวโพดอีกข้างหนึ่ง เราก็ถักแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงเม็ดข้าวโพดนะคะ ต่อไปแถวที่3แถวที่3เราก็จะถักเหมือนแถวที่1ถักโซ่2บวกตรงกลางอีก2เป็น4จากนั้นถักพอคอ พันหัวเข็มลงตรงนี้เลยนะคะ หลักตรงนี้มันจะไม่ยาวนะคะจากนั้นถักโซ่2โซ่2แล้วถัก x ตรงระหว่างพัด หลักที่4 1 2 3 4ตรงกลางพอดีนะคะตรงกลางพัดพอดี ถักโซ่2ถักพอคอลงตรงกลางตรงนี้เลย โซ่2พอคออีก1หลัก ถักโซ่2แล้วก็ถักตรงกลางพัดถัก x ตรงกลางพัด เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่2ต่อไปแถวที่4เราก็จะถักเหมือนแถวที่2นะคะ ถักโซ่ขึ้นก่อนโซ่3แล้วถักเม็ดข้าวโพดตรงขาแรกตรงนี้ ถักพอ1คอลงไปในห่วง ตรงกลาง ตัว V แถวที่3นะคะ7หลักเหมือนเดิม จากนั้นทำเม็ดข้าวโพดอีกข้างหนึ่ง เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ พอครบรอบแถวที่4เสร็จแล้วเราก็ถักเหมือนแถวที่2แถวที่1ทำขามันก่อนนะคะ ขามันก่อน แล้วก็มาถักตัวพัด ทำสลับกันแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักขึ้นมานะคะ ขึ้นมาทั้งหมด12แถว6คู่ นับแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นเราก็จะถัก ฐานนะคะ เหมือนเดิมอีก1แถว ตรงนี้ เป็นแถวที่13นะคะ ถักเหมือนเดิมเลย แล้วก็แถวที่14ตรงเม็ดข้าวโพดเรายังจะถักเหมือนเดิม เกี่ยวไหม3ครั้งแล้วลูดออกนะคะ มันจะเปลี่ยนตรงที่เราถักพอ1คอตรงระหว่างช่องตรงนี้ ปกติเราจะถัก7อันนี้เราจะถักอยู่5นะคะ 5เสร็จแล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ข้ามมาช่วงถัดไปเลยนะคะ เราก็ถักแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักแถวที่14มาจนครบรอบนะคะ ถักเลื่อนห่วงจบแถว ต่อไปแถวที่15ถักโซ่2โซ่ตรงกลาง อีก2เป็น4ถักพอคอ1หลัก จากนั้นตรงตำแหน่งด้านข้างนะคะ ปกติเราจะถัก2ตรงนี้เราถักแค่1แล้วมาถักเลื่อนห่วงตรงกลางหลักที่3 1 2 3ตรงนี้นะคะ โซ่1แล้วก็ถักพอคอ โซ่ตรงกลางยังจะมี2นะคะ เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบ พอถักแถวที่15มาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่2ต่อไปแถวที่16ยังถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงเม็ดข้าวโพดก็ถักเหมือนเดิม เกี่ยวไหม3ครั้ง พอ1คอตรงนี้เราจะถักไป5หลัก เราจะถักพอ1คอ5หลักตรงกลางตรงนี้อยู่2แถวนะคะ ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอถักแถวที่16มาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ต่อไปขึ้นแถวที่17ถักโซ่3แล้วก็ถักพอ1ถักพอคอ1หลัก โซ่1ถัก x ลงตรง พอ1คอ หลักที่3ตรงนี้นะคะกึ่งกลางของพัด โซ่1พอ1คอพอคอ1โซ่1ปกติเราจะถักโซ่ตรงกลาง2นะคะอันนี้เราลดเหลือ1แล้วก็โซ่1 x 1โซ่1พอคอ1โซ่1แล้วก็พอคอ1ลดโซ่ตรงกลางนะคะ เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบในแถวที่17พอถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่2ต่อไปแถวที่18ถักโซ่3ตรงเม็ดข้าวโพดถักแบบเดิมนะคะ แล้วตรงกลางที่เราถักพอ1คอ5หลักเราจะลดเหลือ2หลัก ลดเหลือ3หลักนะคะ1 2 3จากนั้นก็ถักเม็ดข้าวโพด เสร็จแล้วข้ามไป ช่วงถัดไป ถักพอ1คอ3หลัก แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพด ตรงนี้ก็จะหายไป2หลักนะคะ ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอถักแถวที่18มาจนครบรอบนะคะ ขึ้นแถวที่19ถักโซ่3ถักพอคอ1หลัก จากนั้นถักโซ่1แล้วก็ถัก x ตรง ระหว่างหลักที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง โซ่1พอคอ1โซ่1พอคอ1พอเราถักแถวที่19มาจนครบรอบ ถักโซ่1ถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่2จากนั้นแถวที่20เราก็จะถักเหมือนแถวที่18นะคะ ถักโซ่3แล้วก็ทำเม็ดข้าวโพด เกี่ยวไหม3ครั้ง ตรงกลางเรายังจะถักพอ1คอ3หลักอยู่นะคะ แล้วก็เม็ดข้าวโพดอีกข้างหนึ่ง เราก็ถักจนครบรอบ หลังจากที่เราถักแถวที่20มาจนครบรอบนะคะ ต่อไปเราจะถัก x เพื่อหุบจอมหมวก เราจะถัก x ตรงกลางหลักตรงนี้นะคะ หลักที่2 1 2 ตรงนี้ พอถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงจอมหมวกมันก็จะเหลือนิดเดียว เราจะถัก X สลับกับ A วนเป็นก้นหอยจนรูจอมหมวกปิด A คือการถักรวบ2หลักให้เป็นหลักเดียว หลังจากที่รูมันปิดเราก็เกี่ยวปลายไหมไว้ไปเก็บซ่อนด้านในนะคะ หลังจากที่เราถักเก็บจอมหมวกแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ จอมหมวกก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะมีหมวกลายสวยๆถักง่ายๆไว้ใส่กันนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้นกด้วย เพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ